กราบสวัสดีกับสวีดัตทุกคนครับผมวันนี้ก็มาพบกับ johnny x ครับผม นี่ทุกคนคือผมเปลี่ยนด่านมาใหม่แล้วนะตอนแรกเนี่ยมันมาอยู่ด่านนี้นะทุกคนแต่เปลี่ยนใหม่แล้วอะทุกคนมันใช้ไรว่าแดม นี่ด่านนี้ ตึงตึงตึง เริ่มครับผม แองกี้เบิร์ด มา นี่มีแบบไปใช้แล้วโอเคกดตกลง ของมาใหม่ของมาใหม่ เอาเว้ย ฟู อะไรเอ่ย ฟู ทีเดียวเอาอยู่ทีเดียวเอาอยู่เหมือนแบบมีลมอะไรพัดมานะทุกคน แปลกดี มาครับผม ฟู แล้วยังไงล่ะเฮ้ย ยังไงอะตูมตามเปล่าตูมตามเปล่า โอเคสวย ง่ายง่ายไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ใช้เป็ดด้วยเหรอ โอเคผมจะลองใช้เป็ดแล้วกัน ปัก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 กากาปักกากาเป็ดกาบกาบกาบ โอเคมันจะใช้ได้เท่านี้แหละ ไม่เป็นไรนม ปังโอ้ชิบหาย โคตรเต็งเลยโอ้โห อะไรเนี่ยน่าจะแพ้นะผมดูจากทรง ผมไม่หักอีก ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้วทุกคน ชิบเอา บัง โอเค ตอนแรกนึกว่าจะล่วงไปซะแล้วแต่ยังไม่ล่วงยังอยู่ดูทรงผมนี่เรียบร้อยก็ยังเท่เลยดู ตูม ตูมตามรับโชค รับโชคตูมตามแล้วก็ยังไงชนะไปสินม รอเลยครับ ชนะแล้วนะทุกคน ทุกคนอย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งครับผมจะถึง200 sub แล้วนะทุกคน อันนี้คือเวลาพักงานผมนะผมก็เลยมาเล่น ไปต่อ ไม่ใช้ผมจะไม่ใช้อะไร ว่าผู้ชายคนนี้ โอ้โหน่าจะชิวๆ ผมขอเป็นอันนี้แล้วกัน ขอเป็นอันนี้แล้วกันเมา ปุ้ง ชิวๆบอกแล้วน่าจะชิวๆ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเป็นอันนี้ เจาะหน่อยเจาะหน่อยเจาะหน่อยขอเจาะหน่อยปากปากปากล่วงลงมาข้างล่าง มีล่วงลงมาข้างล่างเปล่า โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรล่วงเหมือนจะไม่มีอะไรล่วงลงมาข้างล่างแต่มันไม่เป็นไรผมจะอาดแบบทีเดียวไปเลย นี่ มีตัวใหญ่จะกลัวอะไรใช่ป่ะ จะถึง200 ซับแล้วนะทุกคนอย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมนะ ฟู ยูฮู แล้วยังไงอะเฮ้ยล่วงดิล่วงดิ เฮ้ย เฮ้ยได้เปล่าเฮ้ยได้เปล่าไอตัวนี้ไอตัวนี้ ล่วงดิล่วงดิตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวนี้ ไม่ล่วง ยังไงยังไงอยู่แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรบ้าง โอ้ ปูนมันไม่ขาดปูนมันไม่หลุด อ้าว ไม่มีอะไรตรง ตามตรงใจเราเลยก็ตามใจเราเลยปุ้ง เฮ้ยล่วงมาทับอันใหญ่โป๊ะ โอเค น่าจะแพ้นะรอบเนี้ย <laughs> รอบนี้น่าจะแพ้นะเอ้ย เฮ้ยไอตัวนี้นี่ว่าเหลือตัวนึง ยังไงก็แพ้ครับ แพ้ก็แพ้ว่า โอเค รอบนี้แพ้รอบหน้าเอาใหม่มา อ้าวมาแล้วทุกคนรอบหน้ารอบนี้นะครับผมจะใช้ตัวใหญ่นะจัดการภายในช็อตเดียว เอาตัวระเบิดดีกว่า ปุ้ม ว้าวแปะ ไป แล้วยังไง ตัวนี้ดิ อัดไปครับผม ปี้ ยูฮู ล่วงไปไหนแล้ว ชนะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็จะถึง200 sub กันแล้วนะผมย้ำก่อนว่าจะถึง200 sub กันแล้ว อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะครับนี่จัดเข้าไปซัดเต็มเหนียวเลี้ยวเต็มข้อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปกติมันเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้น ได้เปล่า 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 บ้าบอ เมื่อกี้นี้ตัวนี้มันพูดแบบบ้าบอ เนี่ยตัวเนี้ย โอ้โห เฮ้ยผมใช้ตัวนี้แหละ โอ้ย รอบนี้ ต้องใช้หัวหน่อยอ่ะ มันตื้อๆยังไงไม่รู้ เอายังไงดี เฮ้ย ยังมีลุ้นยังมีลุ้น เฮ้ยไอตัวนี้มันไม่ล่วงอ่ะโอ้ยล่วง ล่วงแต่ไม่มีตัว ด่านสุดท้าย โอเค มาแล้วทุกคน มาละ ได้ตัวเพิ่มมาตัว เขาเรียกว่าตัวช่วย ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่าแต่ มันเป็นตัวช่วยผม ที่มันช่วยอะไรผมไม่ได้เลย มันช่วยอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ ใช่ไหมเพื่อนเอาใหม่ได้ใช่ไหม เอาเพื่อนมา ผมจะใช้ไหมใช้เลย2 อันไปเลยใช้2 อันไปเลย มา ผมใช้ของแล้วตอนเนี้ยด่านเนี้ย ตาเนี้ยผมมีของแล้วปัง เฮ้ยเหมือนด่านมันจะเปลี่ยนไปนะทุกคน เออด่านมันเปลี่ยนไปจริงๆด้วยทุกคน เออดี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  โอเค อ้าวล่วงกอแกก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 กอแก ตุ้ม ชิวๆได้ใจความง่ายๆชนะชัวร์ เดี๋ยวผมจะลองใช้อันนี้แล้วกันเพื่อจะทีเดียวชนะเลย ลมพัดมา เป็นไงอะทีเดียวชนะเลยบอกเลย เวลาเราใช้ของปุ๊บอะไรอะไรมันก็จะดูง่ายขึ้นนะเนาะ วางไข่ปังกระจาย โอ้ตุ้ม จบเกมไปอย่างสวยงามอลังการงานสร้างอย่าลืมด้วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะผมให้ถึง200 sub กันเลยทีเดียวนะครับผม bye bye ครับทุกคนแล้วเจอกันนะผมใน EP ต่อไปนะ กับแองกี้เบิร์ดนี่ครับผม bye bye ครับผม